ถ้ากกต.ใช้หลัก นิติรัฐและนิติธรรมให้เกิดความทัดเทียมในทุกๆฝ่าย ตามมูลฐานการผิดความผิดนะฮะ แล้วก็ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลอาญาทุจริตทำการวินิจฉัย ประเทศชาติจะสงบ ร่มเย็นนะฮะและเกมการเมืองจะเปลี่ยนอย่างไรจะเปลี่ยนทิศทางไหน เกมที่2นะตัวเลขใหม่ก็จะเกิดขึ้นในทันทีไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งซ่อม นะและในระหว่างเลือกตั้งซ่อมก็จะมีกฎกติกาใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 นั่นเองแน่นอนยืนยันฟันธงถ้าแม่นยำในยุทธศาสตร์ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ ชนะแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่ น่าสนใจก็คงจะเป็น เรื่องของรัฐบาล ที่ประเด็นที่น่าสนใจคือ ถูกตั้งคำถามว่าพลเอกประยุทธ์จะพลิกเกมยังไงและสถานการณ์การเมืองจะเป็นยังไงนะไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะวิษณุเครืองามออกมาพูดบอกว่าอาจจะมีการเลือกตั้งซ่อมเกิดขึ้นทั้งประเทศ
เขาก็ไม่ได้บอกเขาจะตั้งขึ้นมาแทรกแซงเขาตั้งขึ้นมาเพื่อทำอะไรหลายอย่างมั้ง แล้วก็การที่เขาจะขอความร่วมมือให้ทางฝ่ายราชการประจำ ไปชี้แจงไปอะไรนั้นก็ถือว่าทำกันด้วยสันถวไมตรีอันดีงาม มันก็ทำได้เพราะในอดีตมันก็มีการเคยทำแต่ว่าช่วยทำให้มันแนบเนียนหน่อยไม่งั้นข้าราชการประจำเขาจะลำบากใจเพราะยังไงเขาก็ยังทำงานอยู่กับรัฐบาลนี้แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือเขาก็ยังไม่รู้ว่าใครจะเป็นรัฐบาล ถ้ามันมีวี่แววชัดๆเนี่ยเหมือนในอดีตมันก็เคยมี เมื่อมีวี่แววชัดๆว่าพรรคไหนอย่างตอนสมัยพรรคไทยรักไทยเป็นรัฐบาลครั้งแรก300กว่าเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ชัดเจนมันไม่มีที่จะกลับเป็นอย่างอื่นได้มันไม่ต้องอาศัยสวมาโหวตไม่ต้องอะไรต่ออะไรแล้วตอนนั้นแม้จะยังไม่โปรดเกล้าตั้งนายกมันก็ชัดเจนเขาก็เคยขอความร่วมมือทางราชการประจำไปให้ตัวเลขให้ข้อมูลต่างๆก็เคยทำนิ่งๆเนียบเนียนๆหน่อยมันก็ไม่มีปัญหาหรอก
แต่โดยมัน
ถ้ามองว่าทำในนามพรรคล่ะคะ
อะไรนะ ผิดมันไม่ผิดหรอกครับแต่ว่าเขาอาจจะอึดอัดใจลำบากใจ เพราะว่ามันอยู่ที่ขอข้อมูลอะไร
อาจารย์ถ้ามอง
ก็ไม่เป็นไรฮะอย่าไปถือเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต
ว่า อย่างเงี้ยได้ใช่ไหมคะ
โดยมารยาทควรทำไหมคะอาจารย์
คือคุณจะให้หลอกให้ผมพูดว่าไม่ควรทำผมไม่พูดอะ ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรด
เรายกสถานะของ คนที่ทำงานอยู่กับกระทรวงสาธารณสุขเราโดยเฉพาะที่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับหรือสถานบริการด้านการแพทย์การสาธารณสุขเนี่ยขึ้นเป็นพนักงานกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ความมุ่งหวังก็คือจะยกฐานะนะครับ ยก ศักดิ์ศรีด้านอาชีพนะครับเรื่องการทำงานให้มี โอกาสได้รับค่าจ้างค่าตอบแทนที่เหมาะสมนะครับรวมทั้งสวัสดิการต่างๆนะครับ ในขณะนี้เองเนี่ยเท่าที่ มีข้อเรียกร้องข้อเสนอมาเนี่ย การดูแลหรือการ ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย ทางกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ต้องเห็นใจทั้งสองฝ่าย กลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ได้รับค่าจ้างค่าตอบแทนจากเงินนอกงบประมาณ ไม่ใช่งบประมาณนะครับหลังจากที่มีการยุบลูกจ้างประจำของทุกหน่วยงานไป เลิกจ้างตั้งแต่ปี 2040 เป็นต้นมาเนี่ยนะครับ
ถึงไหนถึงไหนแล้วคดีหนึ่งไม่ไปถึงไหนเลยดิฉันถามว่ามันเท่าเทียมจริงเหรอ 3สิ่งที่อันตรายสำหรับประเทศไทยที่สุดดิฉันไม่ได้กลัวเรื่องเศรษฐกิจดิฉันไม่ได้กลัวอดอยากปิดประเทศคนไทยก็ไม่อดตาย เราปลูกพืชปลูกผักทุกอย่างกินได้ทรัพยากรเรามี แต่ถ้าประเทศไทยจะตายก็เพราะประเทศไทย วางตัวไม่ถูกในสังคมโลกยูเครนเกิดขึ้นแบบนี้ได้ยังไงเอาดาราตลกมาเป็นประธานาธิบดีไงคะประเทศไทยถ้ามีผู้นำที่ไม่รู้ว่าใครคือมิตรใครคือศัตรูไม่รู้ว่าสหรัฐควรที่จะใกล้ไม่รู้ว่าจีนก็ไม่ควรที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากนะ วางตัวอย่างมีศักดิ์ศรีและ balance อำนาจในโลกได้เราถึงจะอยู่ได้ ถ้าเราไม่รู้เรื่องรู้ราววันนี้เนี่ยซาอุดิอาระเบียกับอิหร่านเขาจับมือกันแล้วคุณจะอยู่ยังไงนั้นคุณก็เคยไม่ดีกับเขาคนนี้ก็ไม่ดีกับเขาเอะอะไรก็จะเอาเรื่องแต่พม่าคุณจะอยู่ได้ยังไงทุกวันนี้ครึ่งค่อนประเทศคุณใช้ก๊าซจากพม่าคนพม่าอยู่ในประเทศคุณเท่าไหร่อันตรายที่สุดสำหรับการมีผู้นำประเทศที่ไม่มีวิสัยทัศน์ ทางด้านต่างประเทศ
โลกล้อมไทย ความขัดแย้ง แบ่งขั้ว เลือกข้าง
หนึ่งความเท่าเทียมไม่มีจริง แค่ตัวเขาเองก็เป็นสัญลักษณ์ของความไม่เท่าเทียมแล้วสองผลประโยชน์ส่วนรวมหรือแน่ใจเหรอ ว่านักธุรกิจที่มีผลประโยชน์มหาศาลจะทำอะไรเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมเรื่องจุดยืนระหว่างประเทศอันนี้อันตรายที่สุด
เมื่อยายเห็นคลิปของนายพิธา หัวหน้าก้าวไกล ยายก็รู้ทันทีว่าประเทศไทย จะไม่เหมือนเดิม
ซึ่งคณะกรรมการประสานงานในช่วงเปลี่ยนผ่านจะประชุมครั้งต่อไปนะครับในการกำหนดวาระการประชุมวันอังคารที่ 6 มิถุนาคมที่พรรคเพื่อไทยเป็นเจ้าภาพ
ต่อไปนี้เราจะมีเดือนมิถุนาคมและเดือนกรกฎายน โอ้ยจะเปลี่ยนประเทศไทยก็ยกเว้นเดือนไว้บ้างเถอะพ่อคุณ
วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี นะฮะก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะเรื่องการเรียกคนเข้ามาเจอนะของทางก้าวไกลนะฮะก็ตั้งกรรมการขึ้นมา5ชุดแต่ประเด็นที่เราจะพูดถึงวันนี้ เรื่องของการพลิกเกมทางการเมือง นะซึ่งปรากฏว่าสื่อมวลชนส่วนใหญ่ก็มองแล้วว่าพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอน นะครับพอไม่เป็นนายกรัฐมนตรีนะตั้งคำถามว่าจะพลิกเกมในรูปแบบไหน นะครับทิศทางไหนและจะเป็นอย่างไรนักวิเคราะห์ก็มองโอ้ยมือที่มองไม่เห็นที่ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ นะฮะ วาสนาก็วิเคราะห์อย่างหนึ่ง นะจตุพรก็วิเคราะห์อย่างหนึ่ง นะหมาแก่ก็วิเคราะห์อย่างหนึ่งก็บอกมือที่มองไม่เห็นเขาไม่กล้าทำโน่นนี่นั่นหรอกนะและนายกพลเอกประยุทธ์มันจะเปลี่ยนมาได้ไง เป็นนายกรัฐมนตรีได้ยังไง อยู่ต่อยังไง กลับมาเป็นรัฐบาลได้ไง ทุกคนตั้งคำถามนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับในขณะที่วิษณุเครืองามก็บอกว่าถ้าพิธาโดน นะฮะก็อาจจะเหมือนกับกรณีการเลือกตั้งเป็นโมฆะจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ทั้งประเทศเลยก็มีการเลือกตั้งซ่อม เกิดขึ้นซึ่งเคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อ10 กว่าปีที่ผ่านมาในสมัยพจมานเนี่ยนะเข้าไปในคูหาเลือกตั้งและปรากฏว่ามีการถ่ายรูปสุดท้ายเป็นประเด็นขึ้นมาศาลวินิจฉัยว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะเพราะผิดกฎหมาย นะครับสิ่งที่ตามมาก็คือจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ในขณะพิธาตอนนี้ถูกร้องเรื่องคุณสมบัติ นะครับไปถือครองหุ้นสื่อนะวิษณุเครืองามก็ชี้นะบอกว่า อย่างไรก็ตามนะเรื่องนี้ก็อยู่ที่คำร้องคำฟ้องของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่ไปฟ้องต่อศาลรัฐธรรมนูญว่าจะเอาผิดถึงไหน นะครับในขณะที่สดศรีก็บอกว่าเรื่องนี้สดศรีก็เป็นอดีตกกตเนี่ยเรื่องนี้เป็นความผิดเฉพาะตัวไม่ต้องเป็นห่วงหรอกไม่ถึงหรอกไม่ต้องสสทุกอย่างเนี่ยสบายมาก ไม่ต้องเป็นห่วงท่านสสทั้งหลายของก้าวไกลได้เป็นสสแน่นอน ตกลงมันยังไงแน่ ในเชิงงานสังเคราะห์ฮะ แปลกใจไหมที่สดศรีพูดอย่างนั้นผมไม่แปลกใจหรอกสดศรีมันอยู่ฝั่งซ้ายมาตลอดไม่เคยอยู่ฝั่งขวานะฮะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราต้องเรียนรู้นะเวลาดูคนฟังคนการวิเคราะห์ของแต่ละฝ่ายเขาเป็นนักวิเคราะห์นั่น นะครับสิ่งที่วิษณุออกมาพูด ก็อยู่ที่คำร้องของคณะกรรมการการเลือกตั้งจริงไหมจริง นะครับการเลือกตั้งซ่อมเกิดขึ้นถ้ามีการผิดตอนนี้มีการถ่ายรูป ในเขตคูหาการเลือกตั้งนั้นผิดไหมก็ผิดนะฮะไม่สามารถจะทำได้ นะตอนนี้ก็เห็นว่าสื่อมวลชนไปถ่ายรูปในคูหาเลือกตั้งซึ่งมีโอกาสที่จะให้มีการเลือกตั้งซ่อม และจะมีการเอาผิดกับสื่อมวลชนที่ไปทำการถ่ายภาพขณะที่มีการเลือกตั้งได้ไหมได้นะฮะและมีการทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะได้ไหมได้อันนี้คือสิ่งที่พวกเราควรจะรู้นะ เคยเกิดขึ้นมาก่อนและถูกบัญญัติในรัฐธรรมนูญตอนนี้มีคนพูดถึงรัฐธรรมนูญปี 60 มากมายแล้วว่ามันติดตรงนั้นติดตรงนี้สวก็เสนอว่า นะ จะต้องตั้งรัฐบาลแห่งชาติเลยจะได้ยุติปัญหา ในขณะที่สิทานะก็ ฝั่งของพรรคเจ๊หน่อยก็บอกว่าให้แก้ปัญหาเรื่องสว ให้สวเนี่ยยกเลิก นะครับการให้สวยกเลิกที่ว่าคือ ยกเลิกหรือพักใช้รัฐธรรมนูญบางมาตรา นะครับเพื่อที่จะไม่ให้สวเข้ามาโหวต นะนายกรัฐมนตรีนะครับนั่นหมายความว่าก็ให้สสโหวตนายกรัฐมนตรี ก็ได้เป็น นะพิธาก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็คือไม่ให้สวมายุ่งกับการโหวต นะก็เป็นข้อเสนอที่เกิดขึ้นแปลกๆบางคนก็เสนอว่าตั้งรัฐบาลแห่งชาติบางคนก็บอกว่าพักใช้บางมาตรา นะ จริงๆแล้วในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองหุ้นส่วนทราบไหมฮะ และการจนถึงวันนี้เนี่ย คนที่เขามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญซึ่งแก้ภายหลังนะไม่ใช่ของคุณมีชัยฤชุพันธ์เนี่ย เขารู้อยู่แล้ว ประเทศไทยจะมาจุดนี้ นะครับและจะเป็นแบบนี้สักวันหนึ่งจะเกิดแบบนี้แน่นอน เพราะตลอด 90 ปีที่ผ่านมาย้อนหลังก็เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ใกล้เคียงกันมาโดยตลอด เขาจึงเขียนรัฐธรรมนูญ กันไว้เป็นชั้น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  จนถึงปัจจุบัน นะครับ การเปลี่ยนรัฐบาล นะหรือรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ยังคงอยู่เนี่ย จะทำยังไงปรับเฉพาะคำตรีหรือไม่ จริงมันไม่ได้ยากเลยนะ ถ้าดูตัวเลขมันมี2ส่วนหนึ่งหลักคิดตัวเลขณปัจจุบัน ตัวเลขณปัจจุบันตอนนี้ กับตัวเลขในอนาคต นะครับทำไมผมต้องพูดว่าตัวเลขปัจจุบันและในอนาคตก็นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เอาสิ่งที่เห็นมาวิเคราะห์คือตัวเลขในปัจจุบันตัวเลขในปัจจุบัน มีอยู่2แนวทาง คือ1เสียงข้างมากในการจัดตั้งรัฐบาล ใครมีเสียงข้างมากที่สุดก็จัดตั้งรัฐบาลไปเป็นพรรคอันดับ1อันดับ2อันดับ3ก็แล้วแต่ตั้งรัฐบาลไป แต่ ถ้าจะตั้งไม่ได้ก็พรรคอันดับ2ทำตามพรรคอันดับ3ทำตาม นี่คือความเชื่อของนักการเมืองและพรรคการเมือง คุณส่วนทราบไหมฮะคนที่เขาเขียนรัฐธรรมนูญเขารู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นแบบนี้ เขาจึงไม่ได้กำหนดในรัฐธรรมนูญ นั่นหมายความว่าไงเจตนารมณ์คือพรรคไหนรวมได้อันดับหนึ่งก็ตั้งได้เลยจบ แต่ตั้งรอบนี้ มันไม่ใช่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะฮะไม่เหมือนรัฐธรรมนูญผ่านมานะฮะ เพราะมันจะมีเสียงสสและมีเสียงสวรวมกัน นะนี่คือหลักที่หนึ่งนะ เสียงสสกับเสียงสวรวมกันจนถึงขณะนี้ พรรคที่มีเสียงข้างมากที่มีการรวมกันหรือเป็นฝ่ายค้านณปัจจุบันรวมกันตั้งรัฐบาลจนถึงขณะนี้เสียงพอไหมไม่พอในการจัดตั้งรัฐบาลไม่ถึง376เสียงมีเพียง316เสียงเท่านั้น นะนั่นหมายความว่าได้เป็นรัฐบาลไหมยังไงก็ไม่เป็น ยังไงก็ไม่ได้เป็นนี่เรื่องตรงเลยไม่ได้เป็นหรอก นะฮะ แต่ อีกทางหนึ่งทางที่สองหุ้นส่วนทราบไหมฮะ พรรคฝ่ายรัฐบาลณปัจจุบันซึ่งมีอยู่เกือบ200ไปบวกกับ ของสวเอา200พอไม่ต้องเอา250 400กว่าไปแล้ว เห็นไหมมันชัดเจนว่า จำนวน ฝั่งพลเอกประยุทธ์ ถ้าให้ตั้งจะตั้งแข่งก็สามารถตั้งได้บางคนก็โจมตีเสียงข้างน้อยมาตั้งรัฐบาลได้ไงไปอ่านรัฐธรรมนูญดู ไปอ่านรัฐธรรมนูญดู คนที่สังกัดพรรคการเมืองเนี่ยก็มีโอกาสข้ามมาโหวตให้กับฝั่งพลเอกประยุทธ์ได้เหมือนกันนะมันอยู่ที่กลยุทธ์ทางการเมืองไม่ได้ว่าอยู่พรรคนี้ต้องโหวตในพรรคนี้ตลอดไป มันสามารถทำได้ไม่สามารถทำได้แต่เสถียรภาพของรัฐบาลมันจะไม่มั่นคงถ้าเกิดความวุ่นวายแบบนี้ นั่นคือหลักคิดในตัวเลขณปัจจุบัน นะครับที่เห็นกันอยู่ที่กกต.บอกว่าเอาตัวเลขแบบนี้เลือกตั้งมาแบบนี้แต่ยังไม่รับรองใครเป็นสสแม้แต่คนเดียวนะ เอาละนี่คือหลักที่1นะซึ่งมี2ประเด็นเอาละมาหลักที่2หลักที่2คือตัวเลขณปัจจุบันเป็นตัวเลขที่สิ้นสุดหรือยัง นะทางฝ่ายค้านที่บอกจะเป็นฝ่ายค้านรัฐบาลยังไม่สิ้นสุดนะ เพราะอะไรเพราะจะต้องมีการเลือกตั้งซ่อมการเลือกตั้งซ่อมจากกรณีอะไรมีการร้องเรียนเกือบ 3,000 คดี การเลือกตั้งซ่อมลักษณะดังกล่าวเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกครั้งนะไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกเกิดขึ้นทุกครั้งพอเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยตัวเลขที่มีอยู่ในมือณปัจจุบันเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนเป็นตัวเลขใหม่ ต้อง set zero ใหม่ต้องเปลี่ยนใหม่ นะนั่นหมายความว่าพลเอกประยุทธ์จะมาไงหุ้นส่วนคอยดูตัวเลขใหม่มันจะมาด้วยการชี้มูลความผิด การรับรองการไม่รับรองขึ้นศาลธรรมนูญเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเรื่องของการยุบพรรคไม่ยุบพรรคเนี่ยมันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ มันเกิดจากอะไรทราบไหมฮะมันเกิดจากกรรม ที่เกิดจากการกระทำ นะฮะโดยใช้หลักนิติรัฐ นิติธรรม เนี่ยกกต.มีหน้าที่อะไรรวบรวมพยานหลักฐาน ส่งให้ศาลธรรมนูญ ทำการพิจารณาที่เป็นความผิดทางอาญาก็ฟ้องศาลอาญาทุจริตเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับรัฐธรรมนูญปี 2560 เขียนเพิ่มเติมให้อำนาจก่อคณะกรรมการการเลือกตั้งเหมือนดังศาล และเพิ่มเติมให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยใครไปดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้าย นะฮะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคุกนะ ไม่ได้เลยนะเมื่อก่อนยังเขียนไม่ได้เขียนเรื่องนี้ไว้ตอนนี้เขียนไว้ตั้งแต่ปีเหตุการณ์ประสบการณ์ปี 53 เป็นต้นมา เขียนไว้เลยไล่ฆ่าศาลรัฐธรรมนูญติดคุกนะไม่ใช่ธรรมดานะฮะ ติดคุกนะ อำนาจของกกต.ซึ่งเป็นองค์กรอิสระอำนาจศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นองค์กรอิสระ มีอำนาจมากขึ้นกว่าเดิม นะครับแต่ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเนี่ย ต้องยึดหลักนิติรัฐและนิติธรรม นะกฎหมายที่มีคุณธรรมและกฎหมายที่รัฐเป็นตัวกำหนดเป็นสำคัญซึ่งเขียนไว้ทั้งหมดละอยู่ในรัฐธรรมนูญนะครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งแต่ละท่านนะไม่ว่าจะเป็นอดีต ประธานศาลฎีกาอดีตประธานศาลอุทธรณ์เลขาธิการศาลอุทธรณ์อดีตเอกอัครราชทูตและอีกหลายท่านเลยอาจารย์ต่างๆเนี่ย ที่มีความชำนาญด้านกฎหมายเนี่ย ก็ต้องพิจารณาดูอย่างที่ผมเรียนไว้เผอิญผมทราบ เพราะผมเป็นผู้หนึ่งในนั้นที่มีการแก้ไขนั้นภายหลังพอจะรู้บ้างนะครับก็เอามาอธิบายให้ทราบ หุ้นส่วนก็มาดูฮะเรื่องการครอบงำพรรคการเมืองซึ่งไม่ได้นะทั้งพรรคการเมืองทั้งบุคคลเนี่ยไม่ได้ ส่งโจโจ้เนี่ยจึงเป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้ทักษิณบอกว่าโลโปรไฟล์เพราะทักษิณรู้อยู่แล้ว ว่าถูกสอบเรื่องนี้ นะฮะเกี่ยวข้องกับนักการเมืองและพรรคการเมืองมีพยานหลักฐานคลิปเสียงภาพและพยานบุคคล เรียบร้อยนะเริ่มทำการสอบสวนไปแล้วนะเรื่องนี้ นะฮะ สองเรื่องของนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาหาเสียงซึ่งต้องโดนทุกพรรคการเมืองนะครับใครนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาหาเสียงเป็นกรรมการบริหารพรรคพรรคก็ต้องเข้าสู่กระบวนการถูกยุบด้วยล่ะนะฮะส่วนจะยุบไม่ยุบก็อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญหรือจะเป็นการกระทำความผิดส่วนตัวเนี่ยก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองใดๆเรื่องนี้มีความจำเป็นจะต้องทำ เพราะเป็นเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญเรียงคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ทราบนะ 3เรื่องของการหลอกลวงประชาชนโฆษณาเกินจริงอันเนี้ยเจตนาเขียนไว้เลย นะฮะเป็นประเด็นสำคัญเลย นะซึ่งเจตนาสำคัญข้อกฎเหล็ก4ข้ออีกข้อหนึ่งก็คือการใช้สื่อ นะฮะการจะใช้สื่อใดสื่อหนึ่งเนี่ยจะต้องขออนุญาตต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่ใช่โอ้ยฉันจะลง TikTok ฉันลงฉันลง Facebook ฉันลงฉันลงที่ Twitter ฉันลงไม่ได้นะฮะผิดกฎหมายการเลือกตั้งและเป็นกฎเหล็ก ต้องห้ามอันตรายเลยและเข้าข่ายสู่กระบวนการยุบพรรคถ้ากกต.ใช้หลัก นิติรัฐและนิติธรรมให้เกิดความทัดเทียมในทุกๆฝ่าย ตามมูลฐานการผิดความผิดนะฮะ แล้วก็ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลอาญาทุจริตทำการวินิจฉัย ประเทศชาติจะสงบ ร่มเย็นนะฮะและเกมการเมืองจะเปลี่ยนอย่างไรจะเปลี่ยนทิศทางไหน เกมที่2ฮะตัวเลขใหม่ก็จะเกิดขึ้นในทันทีไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งซ่อมนะและในระหว่างเลือกตั้งซ่อมก็จะมีกฎกติกาใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 นั่นเองแน่นอนยืนยันฟันธงถ้าแม่นยำในยุทธศาสตร์ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ ชนะแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ความรักอันใด แม้รักเท่าไหน คงไม่ยั่งยืนเช่นรักคู่รัก แม้รักดังกลืนยังอาจขมขื่นขึ้นได้ภายหลัง แต่ความรักชาติรักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัง รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย ความรักอันใด แม้รักเท่าไหน คงไม่ยังยืนเช่นรักคู่รักแม้รักดังกลืนยังอาจขมขื่นขึ้นได้ภายหลัง แต่ความรักชาติรักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัง รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย แต่ความรักชาติรักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัง รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย